Club Friday The Series ตอนเลือกแฟนให้ดูแม่ เมื่อดาวนำพาตัวปัญหาอย่างแพรวเข้ามาในบ้าน ดาวบอกกับแพรวว่าจะให้แพรวมาคอยจับตาดูก้ากับเยลลี่ แต่แท้จริงแล้ว ดาวต้องการให้แพรวมาแย่งก้าไปจากเยลลี่ต่างหาก เพราะดาวคิดว่าก้าคือตัวปัญหาที่ทำให้เธอกับลูกมีปัญหากัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าการนำแพรวเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยอีกคน จะยิ่งสร้างปัญหามากขึ้นกว่าเดิมซะอีก ส่วนเดือนก็พยายามจะสานสัมพันธ์กับดาว เพื่อหวังคืนดีและกลับมาคบกันอีกครั้ง ดาวที่ลึกๆก็มีใจให้เดือนอยู่ จึงยอมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าแพรวคนที่ดาวพาเข้ามาบังเอิญเห็นว่าดาวกับเดือนจูบกัน และพากันเข้าไปในห้อง มีค่ำคืนอันแสนหวานด้วยกัน หลังจากที่ดาวกับเดือนร่วมรักกันไปเรียบร้อยแล้ว เดือนก็ยังคงอยากจะแสดงความรักกับดาวอยู่ตลอดเวลา เข้าไปกอดดาวไว้ แต่ดาวกลับไม่พอใจ ทำทีบอกไปว่า ถ้าเดือนยังทำแบบนี้อยู่ เด็กๆจะสงสัยและจับเข้าได้สักวัน จึงขอให้เดือนอย่าทำแบบนี้อีก แม้เดือนจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ในขณะที่แพรวเมื่อเห็นดาวกับเดือนมีความสัมพันธ์กันที่มากกว่าเกินเพื่อนไปเมื่อคืน จึงทำทีเข้ามาแซวเดือนไปว่าณเดือนกับแม่นี่น่ารักกันจังเลยนะคะ ฉากเลิฟซีนเมื่อคืนนี่ หวานหวาน เดือนไม่พอใจ จึงทำทีเข้าไปเตือนแพรวไปว่า อย่าพูดอะไรพล่อยๆนะ นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอ เดือนไม่ต้องการให้แพรวพูดไปมากกว่านี้ เพราะกลัวว่าเยลลี่จะรู้เรื่องและรับไม่ได้ที่ดาวชอบเพศเดียวกัน เมื่อเดือนที่คิดจะจริงจังกับดาว เธอจึงตั้งใจนำแหวนมาสวมให้กับดาว เพื่อจะขอคบกันอีกครั้ง พร้อมทั้งขอโอกาสให้เดือนได้ชดเชยให้ดาว ในอดีตที่เคยผิดพลาด จนทำให้เราไม่ได้คบกัน แต่ดูเหมือนดาวที่กลัวว่าลูกสาวของเธอจะรับไม่ได้ หากรู้ว่าแม่ชอบเพศเดียวกัน จึงตัดสินใจถอดแหวนวงนั้นออก นั่นจึงทำให้เดือนทั้งผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก จึงร่ำไห้บอกไปว่า ทำไมดาวทำแบบนี้ เดือนพร้อมยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้ได้คบกับดาว ซึ่งดาวเองก็ทุกข์ใจไม่ต่างกัน แต่เพราะเป็นห่วงความรู้สึกของลูกสาวมากกว่า จึงจำใจเอาแหวนที่เดือนมอบให้ จะไปทิ้งที่ชักโครกแทน เดือนพยายามจะเข้าไปห้ามดาว ที่ใจร้อนวู่วามเกินกว่าเหตุ จนทำให้ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกัน ดาวจึงอ้างกับเดือนไปว่า เยลลี่ไม่มีทางรับได้ ถ้ารู้ว่าดาวเป็นแบบนี้ เดือนได้ฟังแบบนี้ก็ยิ่งผิดหวังและเสียใจ จึงบอกไปว่าทำไมอะดาว ดาวกลัวจะไม่มีข้ออ้างกับลูกใช่ไหม ดาวไม่พอใจ ที่เดือนเซาซีเพื่อหวังที่จะคบกับเธอให้ได้และคิดว่าเดือนพยายามจะทำให้ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ ดาวที่ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเดือนอีกจึงเลี่ยงที่จะไม่โต้แย้งด้วยและขอให้เดือนกลับไปซะเดือนพยายามง้อดาวแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะดาวใจแข็งและลึกๆแล้วดาวเองก็อ่อนไหวกับเรื่องนี้อยู่เช่นกันเดือนจึงจำใจต้องกลับไปก่อนแต่ก่อนจะกลับเดือนก็หันไปมองดาวด้วยความเสียดายที่ดาวไม่ยอมเปิดใจคบกับเธอแบบเปิดเผยสักทีดาวยืนแอบมองอยู่ในบ้านด้วยความเจ็บปวดและพยายามฝืนหัวใจตัวเองไม่ให้รักเดือนไปมากกว่านี้ เพราะคิดว่าความรักของพวกเธอคงไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน และในคืนนั้นแพรวก็วางแผนเข้าหาก้าถึงในห้องนอนแพรวจู่โจมเข้าหาก้าแบบใกล้ชิดทำทียั่วยุบอกไปว่าจูบแพรวหน่อยจูบเหมือนที่ก้าจูบเยลลี่อ่ะ ก้าพยายามถอยหนีจนเขาจนมุมแพรวจึงใช้โอกาสนี้เป็นฝ่ายจูบก้าก้าพยายามจะขัดขืนและข่มใจไม่ให้เกินเลยกับแพรวแต่แพรวก็ยิ่งกอดจูบก้ามากขึ้นจนก้าเกือบจะเผลอเคิมมีอะไรกับแพรว แต่สุดท้ายก้าก็ตั้งสติแล้วไล่แพรวให้ออกไปจากห้องทันที โดยที่ไม่รู้ว่าแพรวได้จัดฉากให้ดูเหมือนว่าก้านอกใจแอบมีอะไรกับแพรวเพื่อหวังให้เยลลี่เข้าใจผิดนั่นเอง เมื่อแพรวได้คลิปที่เธอแอบถ่ายไว้แล้วจึงเอามาเปิดดูและรู้สึกสะใจ พร้อมทั้งนำคลิปนี้ส่งไปให้กับดาวดูด้วยเช่นกัน ส่วนเยลลี่ก็ได้เห็นแพรวแอบย่องเข้าไปหาก้าถึงในห้องและยังพยายามไม่ให้เยลลี่ใกล้ชิดกับก้าอีกจนทำให้เยลลี่อดสงสัยไม่ได้จึงย้อนถามไปว่าแม่ฉันให้แกมาทำอะไรที่นี่กันแน่น่ะ แพรวจึงสวนกลับไปว่า ก็เป็นคนที่แม่แกให้เข้ามาคอยจับตาดูพฤติกรรมแกไง เยลลี่เมื่อได้ฟังก็ไม่พอใจ โกรธทั้งแม่และแพรวที่พยายามเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเธอทั้งยังคอยขัดขวางทุกวิถีทางอีกด้วย เมื่อดาวที่เห็นคลิปนั้นจากแพรวแล้วจึงพยายามมาบอกให้ก้าเลิกกับเยลลี่ซะแต่ก้ากลับบอกไปว่าผมรู้ครับว่าน้าดาวเคยเจอเรื่องอะไรมาบ้างแต่ผมจะไม่มีวันทำอย่างนั้นกับเยลลี่ครับผมอยากจะขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ดาวที่ได้ฟังจึงทำทีบอกไปว่า แล้วถ้าฉันไม่ให้โอกาสล่ะเธอจะทำยังไง ก้าอึ้งไปและบอกว่ายังไงผมก็จะพิสูจน์ตัวเองให้น้าดาวเห็นว่าผมรักเยลลี่จริงๆครับ ซึ่งดาวก็รู้อยู่เต็มอกว่าก้าไม่ได้คิดมีอะไรเกินเลยกับแพรวทั้งหมดเป็นแค่การจัดฉากที่แพรววางแผนเอาไว้เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองให้ก้ายอมตัดใจเลิกกับเยลลี่ให้ได้ ซึ่งแพรวเองก็แอบชอบก้าอยู่แล้วด้วยเช่นกัน ส่วนเยลลี่ที่เข้าใจผิด ก็ไม่ยอมรับฟังเหตุผลที่ก้า พยายามจะอธิบายว่า เรื่องคืนนั้นที่เธอเห็นในคลิปของแพรวมันไม่ใช่เรื่องจริง เขาไม่มีวันนอกใจเธอไปมีอะไรกับแพรวเด็ดขาด แต่ดูเหมือนว่าเยลลี่ที่หึงแรงแบบดาวก็โกรธมาก จึงพลั้งมือตบหน้าก้าเข้าไปอย่างแรง พร้อมทั้งไล่ก้าให้ออกไปจากชีวิตของเธอ แม้ก้าจะพยายามวิงวอนขอร้องเธอก็ตาม แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ